สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องคุณค่าทางจิตใจ Pae นะครับ วันนี้ทางช่องของเรานะครับ ก็มีใบรายการนะครับ เหรียญวาระ 100 ปีนะครับ รุ่นเจริญพรกลางนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เหรียญนี้จะออกนะครับ ปลุกเสกวาระสุดท้ายวันที่ 26 ธันวาคมนะครับ 2564 แล้วก็จะออกแจกจ่ายเหรียญให้สายบุญนะครับ แล้วก็ให้ทุกท่านนะครับ ได้เช่าบูชากันแล้วนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ จะมีรายการอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ เหรียญรายการนะครับ รุ่นเจริญพรกลางนะครับ ก็จะมีให้ลุ้นกันนะครับ อยู่ในลังลุ้นนะครับ ซึ่งจะมี 100 เหรียญนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยดังนี้นะครับ การการันตีนะครับใน 100 เหรียญนะครับ ก็จะมีเนื้อเงินนะครับ หน้ากากทองคำนะครับ 1 เหรียญนะครับ เนื้อเงินลงยาสีแดง 1 เหรียญนะครับ แล้วก็โซนเงินนะครับ ก็จะมีเนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงินเพียวเลยนะครับ นวะหน้ากากเงินนะครับ ทองเหลืองหน้ากากเงิน ทองแดงผิวไฟหน้ากากเงิน อันนี้จะอยู่ในรังแค่ 1 เหรียญแต่ไม่รู้ว่าเหรียญไหนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโซนนวะนะครับ โซนนวะ ก็จะมีนวะลงยาสีส้มนะครับ แล้วก็บวกจีวร นวะลงยาจีวร นวะไม่ตัดปีก แล้วก็นวะธรรมดานะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในรังเพียง1เหรียญเท่านั้น แต่ว่าไม่รู้ว่า เป็นเหรียญใดนะครับ แล้วก็อัลปาก้าหน้ากากนวะนะครับ อันนี้1เหรียญ ทองเหลืองหน้ากากนวะ1เหรียญ ทองแดงผิวไฟหน้ากากนวะ1เหรียญนะครับ ต่อไปจะเป็นโซนอัลปาก้านะครับ ก็จะมีอัลปาก้าลงยาสีน้ำเงิน บวกจีวร1เหรียญ อัลปาก้าลงยาจีวร2เหรียญ อัลปาก้าไม่ตัดปีกลงยาจีวร1เหรียญ อัลปาก้าไม่ตัดปีก1เหรียญ แล้วก็อัลปาก้านะครับ ธรรมดานะครับอีก4เหรียญ ทองเหลืองหน้ากากอัลปาก้า2เหรียญ ทองแดงผิวไฟหน้ากากอัลปาก้า2เหรียญ ทองแดงรมดำหน้ากากอัลปาก้า2เหรียญนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนอัลปาก้านะครับ แล้วก็โซนต่อไปนะครับ จะเป็นโซนทองเหลืองนะครับ ก็จะมีทองเหลืองลงยาสีเขียวบวกจีวรนะครับ1เหรียญ ทองเหลืองลงยาจีวร2เหรียญ ทองเหลืองไม่ตัดปีก4เหรียญ ทองเหลืองหลังเรียบนะครับ4เหรียญ แล้วก็ทองเหลืองธรรมดานะครับ4เหรียญ แล้วก็ทองแดงรมดำหน้ากากทองเหลือง4เหรียญ ทองแดงรมดำมันปูนะครับหน้ากากทองเหลือง4เหรียญนะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนทองเหลืองนะครับ โซนต่อไปก็จะเป็นโซนทองสัตตะนะครับ ก็จะมีทองสัตตะลงยาสีม่วงนะครับบวกจีวรนะครับ1เหรียญ ทองสัตตะลงยาจีวร2เหรียญ ทองสัตตะไม่ตัดปีก4เหรียญ ทองสัตตะหลังเรียบ4เหรียญ ทองสัตตะนะครับอีก8เหรียญ แล้วก็ทองสัตตะหน้ากากชนวนนะครับ2เหรียญ แล้วก็ทองสัตตะหน้ากากทองแดงอีก4เหรียญนะครับ ส่วนโซนต่อไปนะครับก็จะเป็นโซนทองแดงนะครับ ก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ทองแดงผิวไฟนะครับลงยาสีขาวบวกจีวรนะครับ2เหรียญ ทองแดงผิวไฟลงยาจีวร2เหรียญ ทองแดงผิวไฟไม่ตัดปีก2เหรียญ ทองแดงผิวไฟหลังเรียบ2เหรียญ ทองแดงผิวไฟหน้ากากทองเหลือง2เหรียญ ทองแดงผิวไฟอีก4เหรียญนะครับ ทองแดงรมดำ8เหรียญ ทองแดงรมดำมันปู8เหรียญนะครับทั้งหมดก็จะมีจำนวน100เหรียญนะครับที่อยู่ในรายการนะครับ ส่วนแถมยกลังนะครับก็จะมีเงินลงยาจีวรนะครับอันนี้แถมยกลังก็จะมี1เหรียญ เนื้อชุบทองโบราณแถมยกลังมี1เหรียญ เนื้อชุบ 3K แถมยกลังมี1เหรียญ อันนี้จะไม่อยู่ในรายการ100เหรียญนะครับจะได้เฉพาะที่ผู้ที่จองยกลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นการแถมสมนาคุณนะครับ100เหรียญนอกลังต่างหากนะครับอันนี้ก็เฉพาะที่ผู้จองยกลังเท่านั้นนะครับ ส่วนเหรียญทั้งหมดที่ไม่รวม3รายการเมื่อกี้นี้นะครับก็จะมีทั้งหมด100เหรียญ แล้วก็ เหรียญก็จะมีลักษณะอยู่2แบบ ก็คือลักษณะเต็มองค์นะครับ เต็มองค์กับครึ่งองค์นะครับ ส่วนเหรียญที่เต็มองค์แล้วก็ครึ่งองค์นะครับก็จะมีแบบขอบป้องอ้อยกับขอบธรรมดานะครับการจัดสร้างนะครับอันนี้ก็จะสร้างโดยคุณป๋องสุพรรณการันตีนะครับโดยทีมงานคุณเอถุงเงินนะครับเป็นผู้ดำเนินการจัดสร้างนะครับแล้วก็มีหลวงพ่อพัฒน์นะครับปุญญากาโมหรือพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับวัดห้วยด้วนนะครับเป็นผู้ปลุกเสกนะครับ เหรียญวาระดีๆแบบนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวาระนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจก็สามารถที่จะแอดไลน์ ID นะครับมาพูดคุยกันได้นะครับที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เดี๋ยวถ้ามีคลิปดีๆ หรือมีเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้เห็น แล้วก็เพื่อนๆจะได้เห็นเป็นคนแรกนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย